4ตัวเดี๋ยวเราผสมตัวเด็กก่อนครับเราผสมตัวเด็กก่อน โอเคผสมตัวเด็กก่อนอุ้ยสีฟ้ามาตัวใหม่โอเค ขอร้องละ
ม่วงยัง
เนี่ยแหละกำลังจะลุ้นนะไม่ม่วงก็ฟ้าอันเนี้ย 18% กูขอเถอะ 80% กูยังแตกเลย 20% เนี่ยให้กูเถอะไปเถอะ มันจะเป็นยังไงวะทุกคนมันจะเป็นยังไงผมไม่รู้อ่ะ
ยังไง
ไป เฮ้ย
ยังไงยังไง
เข้า cutscene ใช่ไหมม่วงโอ้ม่วงมาทีเดียวครับ ได้ม่วงแล้ว
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาจัดหนักจัดเต็มกันวันนี้ต้องเติบโตแล้วคนอื่นเขาเวล 40 กันหมดแล้ววันนี้ผมจะเดิน quest จะเปิดกาชาทั้งหมด Everything Jingle Bell เท่าที่ทำได้นะครับ 200,000 เพชรโอ้ไม่ขนาดนั้นแต่ผมมีแพ็คอยู่นี่เป็นไง โอ้โหนี่กันอีกบึ้มบึ้มนะครับ ตัวนี้เลือกได้อีกนะครับตัวนี้อีก10กว่านะครับแล้วก็มีเพชรอีก 40,000 ของฟ้าเกือบครบทั้งตัวนะครับแต่กูยังไม่ได้เดิน quest นะตอนนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ใน Odin Valhalla Rising นะครับโอเคจัดไปก่อนเลยละกัน เรียบเฮ้ยหุย สีทอง สีทองทุกคน เฮ้ย เอาเลยอ่ะ เอาเลยอ่ะ อันนี้คือลุ้นสีอะไรบ้างครับเฮ้ย ออร่ามันออกเฮ้ยสีแดง เฮ้ยยังไง ยังไง ดูจากหน้าตาแล้ว เดี๋ยวแพ็คเด้งค่อยมาเคลียร์ที่หลังเพราะมันอยู่3ชั่วโมงเดี๋ยวแพ็คเด้งค่อยว่ากันเรามีเพชรอยู่เดี๋ยวเราค่อยๆงงค่อยๆแง้มไปนะฮะไปละ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน วันนี้มันปล่อยเลทหรือเปล่า เฮ้ยมันแบบตัวทองมันส่งมาไกลไป cutscene เอ้าไม่ใช่ cutscene โอ้ยเอ้ยนึกว่า cutscene เนี่ยมันซูมเข้าไปละ โอ้โห ลุ้นว่าคนดู ลุ้นว่ามันจะค้างแบบเมื่อกี้ไหมเนี่ย สลับไปม้าสักดอกหนึ่ง สลับไปอุ้ย ม้านี่ต้องยังไงนะ โอเคถือว่าล้างเกลืออันนี้คือเราตัดเกลือหนึ่งทีเราก็ไปเปิดอวตารหนึ่งทีโอเค โอดินบอกมึงทองหลายรอบละเหี้ย ประมาณ1 นาทีอะกว่ามึงจะจุติอะโอ้โห ไปต่อ ดับทองอุ้ยได้แง้มรัวว่ะได้แง้มแบบมันๆมาแล้วครับผม โอ้ยอลังการโอเค คนมันเยอะไงคนมันเปิดกันเยอะ รอบนี้หมุนทางนี้บ้างหมุนทางนี้บ้าง ถอดผ้าคลุมฮัตซิน
No, no, no,
โอ้ เกมมึงก็ลีลาเนาะเด้งมาอีก อันนี้พันเพชรได้สัตว์7ใบซื้ออันนี้ต้องซื้อละ ต่อมานะครับ อันนี้แหละ 2,800 ทีเด็ดครับได้อีก22บวกกับ1อันนี้ต้องซื้ออันนี้โอ้โห 2,000 เพชร ได้กับ1กับ5 11 ครั้งกับ5ดูว่าเรางบเท่าไหร่อะครับบางคนก็จะไปเน้นเปิดกาชาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยได้ค่าสะสมด้วยนะครับ เป้งไปอีกชุด อย่าคิดเยอะเดี๋ยวไม่คุ้มกดไปก่อนนะครับผมแต่ตอนนี้ทุกคนช่วยกดไลค์ให้หน่อยครับ <laughs> ช่วยกันกดรวยกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์ตัวน้อยคนนี้ไปครับ เทพธิดา
สตรีมเมอร์ตัวน้อยคนนี้เหรอ
โอ้ย ทำไมไม่ให้สัตว์ทองพ่อเลยอะฮะ โมจิมาช่วยพ่อเปิดดีกว่าไหมอ่ะอันนี้สักครั้งหนึ่งลูกอันนี้ไปครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลูกกดตรงนี้เลยกดตรงใช้เลยอ่ะกดมือพ่อไป โอเค โอ้โหไปอยู่วัดไหมลูก ไปอยู่วัดดีกว่าแบบเนี้ยเหี้ยไม่ไหวแล้วเร็วๆผมรออีกแค่ไม่กี่วิผมจะ skip ละ มาแล้วโอเค โอเค นี่ไงมันไม่ค้างมันให้เรามันฝึกความอดทนโอเคตอนนี้เราเปลี่ยนละ เมื่อกี้เราแบบเกลือล้วนใช่ปะต่อไปดาบทอง นี่ไงเห็นปะเห็นไหม เห็นไหมสูตรสลับสูตรยอมค้างก่อนอดทนอดทนแล้วเราจะได้แง้ม อดทนแล้วเราจะได้แง้มครับทุกคน อย่างน้อยได้แง้มมันก็ทำให้ใจเราตื่นเต้น โอเคอันนี้6ใบไม่แง้ม ไม่ได้ลุ้นเลยไม่คือถ้าเรารออ่ะเมื่อกี้ถ้าเรารอมันเสียบแล้วมันลอยอ่ะมันก็จะแบบว่ากึกกึกกึกไงแต่ว่าพอเห็นดาบทองแล้วอ่ะเรารู้เลยว่าเราได้แง้มพอเห็นดาบทองแล้วเรารู้เลยว่าเราได้แง้มไง โอ้โหเนี่ยดาบสีฟ้าอันนี้คือชิบหาย แม่งแม่งแล้ววะ อีกทีซ้ำเลย ชิบหายแล้วคนดู เปิดไปเท่าไหร่วะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับถือว่าปลด ขาวไปก่อน11ชุด อย่างน้อยขอฟ้าซ้ำให้ได้ลุ้นให้ได้ลุ้นม่วงได้ไหมให้ได้ลุ้นม่วงก่อน โอเคเขียวออกมาประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ อุ้ยเขียวมาเยอะอยู่ เขียวมาเยอะอยู่โอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเอาเขียวขึ้นฟ้ารัวๆโอ้โหเขียวกับขาวผมแม็กหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวซ้ำทั้งหมด ต้องลุ้นครับลุ้นให้ขึ้นฟ้าครับถ้าขึ้นฟ้าซ้ำได้3ตัวเราจะได้ลุ้นม่วงไปครับ โอเค ฟ้ามา1ไม่ซ้ำ อุ้ยมา2โอเค3ซ้ำโอเค4ซ้ำเฮ้ยไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ3ตัวซ้ำ1ตัวก็นี่มี2ตัวละเอ๊ะถือว่า rate ผสมดี rate ผสมดูดีเติบโตอยู่ แต่กูยังไม่ม่วงเลยนะ ซ้ำไหมไม่ซ้ำโอ้โห ฟ้ามาแค่2ครับเครียดแล้วเนี่ยขอทั้งม่วงนึงก็ยังดีตอนเนี้ย หรือ skip ไปทองให้ผมได้ชื่นใจสักทีเนาะ เนี่ย2,100มันเจ็บเกิน มันไม่คุ้มพี่ ไม่คุ้มจริงครับ ไม่คุ้มจริงครับ หรือมาเป็นทองเลยก็ได้นะ กำลังจะร้องแล้ว ดาบทอง ทองมาแล้ว ขอหลายตัวได้ไหม ขอหลายตัวขอหลายตัวเหอะโอ้อันนี้คือได้ตัวเดียว ตัวเดียวก็ได้ลองเลย โอ้ มาแล้วครับตัวซ้ำ ไอ้เขากวาง4ตัวเดี๋ยวเราผสมตัวเด็กก่อนครับเราผสมตัวเด็กก่อน โอเคผสมตัวเด็กก่อนอุ้ยสีฟ้ามาตัวใหม่โอเค ขอร้องละ
ม่วงยัง
เนี่ยแหละกำลังจะลุ้นนะไม่ม่วงก็ฟ้าอันเนี้ย 18% กูขอเถอะ 80% กูยังแตกเลย 20% เนี่ยให้กูเถอะไปเถอะ มันจะเป็นยังไงวะทุกคนมันจะเป็นยังไงผมไม่รู้อ่ะ
ยังไง
ไป เฮ้ย
ยังไงยังไง
เฮาอาซิน ใช่ไหมม่วงโอ้ม่วงมาทีเดียวครับ ได้ม่วงแล้ว
ตาลุง
โอเค ทีเดียวม่วงแตก กูได้มีม่วงเล่นกับเขาแล้วเนี่ย ตอนนี้เยี่ยวกูจะม่วงละ ต้องดู tier อีก เกมนี้ ได้สียังไม่พอครับทุกคนต้องนั่งดู tier ครับถ้ารีนี่เท่าไหร่อ่ะ 1,200ไอ้เชี่ยรี โอ้โหรี 1,200 ใจผมมันบอกให้รีว่ะฝากกดไลค์หน่อยทุกคน 4,000 นี่คือ 1,500 บาทอ่ะเพื่อนคอนเทนต์จบไปมัวแต่กลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่ง ขอ400ไลค์400ไลค์กดรีเลยตอนนี้340มาครับอีก20ไลค์ไปเลย 1,200 ขอชุดแดงเลย400ไลค์แล้วครับไปเลยครับ เชี่ยกูต้องนั่งดู cutscene อีกรอบ โอ้ พาลาดินแฟนบอก confirm ให้ลุยไปต่อ550ไลค์ไปไอ้เหี้ยเหมือนประมูลอะไรสักอย่าง 4,000 คลิกแล้ว 1,500 เหมือนประมูลนี้อะไรสักอย่างตอนเนี้ย550ไปเลยไหนๆคนดูก็พันน่ะนะก็ขอบคุณมากนะฮะนี่มันต้องมาเครียดได้ม่วงแล้วต้องมาเครียดต่อ550พระแต่ทำไมหน้าตามันดูกี้กี้อย่างวะ ไอ้เหี้ยพระถือกระทาแต่คือ มึงเข้าใจความรู้สึกปะแบบคือหน้าตามึงออกมาแบบเหมือนมึงเป็นแบบลูกน้องอะเหมือนมึงเป็นตัวแบบกีกี้แบบสั่งลุยอะ พูดไม่ออกเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคือถ้าเราเอาตอนเนี้ยความหมายของผมเนี่ยคือที่เราทำมา 1,200 4,000 มันจะศูนย์นะ 5,200 อ่ะมันจะศูนย์นะเหมือนเราแบบเสียฟรีอ่ะ700ไลค์ไปแล้วอีก40ไลค์ครับทุกคนผมขอไปวิ่งรอบบ้านรอบนึงเปิดแล้วผมจะไม่ดู ทำไมหน้าตาเองไม่คุ้นเลยวะเฮียอะไรวะเนี่ย มึงใครเนี่ย อันนี้มันคือ 3,000 กว่าบาทถ้าคลิกอ่ะอีกคลิกหนึ่งถ้าถึง1,000ไลค์อ่ะผมเอาอีกคลิกหนึ่งเต็มที่เลยถือว่าช่วยให้ยอดดีค่าทดลองเฮ้ยชิบหายแป๊บเดียวจะ1,000ไลค์แล้วว่ะมือสั่นนะทุกคนจะเสียตังค์เนี่ยตั้งแต่ต้นเดือน 8,000 เพชร 2,990 ตีไปว่า 3,000 3,000 กว่าคลิกเนี้ยขอร้องละ เห็นใจกู เห็นใจอุดหนุนเยอะนะ3 วันเติมหลายหมื่นขอบคุณมากครับทุกคนที่มาไลค์ให้กันนะฮะคลิกนี้จะเป็นคลิกสุดท้ายเพราะไม่งั้นไม่ไหวแล้วกูต้องยอมแล้วขอร้องละปิดจ็อบให้กู ไป ชุดขาวเฮ้ยมีปีก ลองท็อปหรือเปล่า เป็นพระมีหัวปีกได้อยู่เหมือนจะได้อยู่45ไม่ใช่48เหมือนกูเสียเงินเล่นเพื่อกลับมาที่เดิมเหมือนกูเสียเงิน ไปเท่าไหร่วะ พันแต่ก็ยังดีกว่า40 43อ่ะก็ มองโลกในแง่ดีแล้วกัน อย่างน้อยมันก็ ตรงกลาง ความเสียหายที่สร้างแก่บอสตีบอสแรงตัวนี้ 20K เพชรซื้อ1,000ไลค์เหมือนไปซื้อไลค์